สวัสดีค่ะ Porsche ครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ โอเค วันนี้ผมมาถ่ายนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายมานานแล้ว โอเคทุกคนด่านนี้นะมีชื่อว่า Leap to เปียนเองทุกคน เพราะว่าเขาบอกว่าแฟนคลับเขาบอกว่า เขาบอกว่าคือสามารถขึ้นเครื่องบินได้ด้วยครับทุกคน คือเราสามารถขึ้นเครื่องบินได้ด้วย แล้วก็สามารถถ้าขึ้นถ้าเราขึ้นเครื่องบินใช่ไหมเราก็สาเราจะสามารถสร้างบ้านที่เกาะได้ด้วยนะครับทุกคน โอ้ ดีจริงๆมาทุกคนเดี๋ยวผมจะขี่รถไปสนามบินกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกรถแรงๆละกัน นี่ครับ สิ รถสิ นี่กันท่านผู้ชมนี่เรากำลังก็จะไปสนามบินนั่นเองทุกคน สนามบินภาษาอังกฤษชื่อว่า airport นั่นเองทุกคน นี่ครับผ่านซ้ายมือก็จะเป็นโรงเรียนนั่นเองทุกคนโรงเรียน นี่ครับทุกคนนี่เดี๋ยวซ้าย นี่เห็นไหม ข้างหน้าเป็นจะเป็นสนามบินเลยทุกคน ครั้งที่แล้วผมขับเครื่องบินนั่นเองทุกคนในคลิปนั้นน่ะ นี่ทุกคนเขาบอกว่าสนามบินโทเปียนั่นเองทุกคนโอเคถึงสนามบินแล้วก่อนที่เราจะเข้าเนี่ยเดี๋ยวเรา ต้อง เตรียมกระเป๋ากับเออแม้ตั๋วเครื่องบินก่อนนะ มาทุกคนเดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องบินกันเลยดีกว่า โอเคไปเลย ซื้อกระจกหูไม่มีไม่มีพนักงานอะไรเลยจะ ขึ้นมา โอ้ยเครื่องบินมาแล้วทุกคน เครื่องบินมาแล้วนี่ค่ะ นี่ครับผมต้องรีบนะครับผม ฝากไว้ก่อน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  มาแล้วทุกคนไม่ต้องนั่งรอเลย เย้ได้นั่งเครื่องบินแล้ว โน้ยอะไรเนี่ย เย้สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสาร นี่ ไม่มีใครมาเลย ว้าวเครื่องบินออกแล้วค่ะเห็นไหมคะ นี่ทุกคนหันจอซูมมาตรงนี้โอ๊ย ผมไม่อยากนั่งเอ้ย ปิดให้หมดนะ อืมดูดู อ่าสู้ๆ มันวางไม่ได้วะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปดูชั้นบิน ชั้นบนของเครื่องบินกันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง นี่ทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นมาชั้นบนกันเลยดีกว่า เฮ้ยนี่นี่นี่เดี๋ยว ห้องน้ำเปล่า เราก็ต้องซื้อเฮ้ยนี่นี่ นี่นี่ เห็นไหมคะตอนนี้ก็เป็นกำลังเคลื่อนที่อยู่ ตอนนี้เราจะถึงอีกกี่นาทีขอลุกไปดูก่อน ตอนนี้เหลือเวลาอีกสี่สิบวิจะถึงจุดหมาย ตอนนี้เหลือ สิบ เก้าแปด มาทุกคนก็บินมาเลย ถึงจุดหมายแล้วเครื่องบินจะออกห้า สิบวิเออ นี่นะคะทุกคนเราก็ได้มาทางถึงเกาะแล้วโอ้ โอ้ยคนยัง ทุกคนครับคือเราต้องไป จอง บ้านกันก่อนนะคะนี่เกาะของเรา เดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันเลยดีกว่ามีคนอยู่ไหม มีคนอยู่ไหมหาแผนที่ก่อนนะครับไม่มีใครอยู่ นี่ก็ บ้านเดี๋ยวเรามาจองบ้านตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวปอเช่จะไปจองลิสุดเลยพวกใกล้น้ำไปเลย เงี้ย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  นี่นะคะบ้านนะก็จะมีอยู่หลายแบบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า บ้านแต่ละแบบ นี่ก็จะมีมีบ้านหลังสวยๆแล้วก็จะมีบ้านเรือกับบ้านธรรมดาบ้านเรือโจรสลัดแล้วก็บ้าน ร้านขายไอติมแล้วก็บ้านที่มีสไลเดอร์หลังสีฟ้า ที่มีในน้ำก็จะมีปลากระเบนด้วยนะทุกคนแล้วก็จะมีบ้านคันลำบ้านหลังใหญ่ แล้วก็จะมีบ้านแบบหลังที่แบบสวยๆเลยข้างบนนี้ เดี๋ยวผมให้คนหนึ่งสร้างบ้านธรรมดา นี่ทุกคนผมสร้างบ้านแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ นี่ครับทุกคนโอ้กิ้วกิ้ว นี่ทุกคน เดี๋ยว คือเรา อันนี้เข้าได้ป่ะเข้าได้ไหมเฮ้ยเข้าได้ เฮ้ยเข้าได้ เข้าได้ ข้างในนี้ไม่มีเต้าอ๋อนี่ไง อ๋อเราอ๋อเลือกอาหารในนี้ก็สามารถเอาปลามาทำได้ เอาซุปแล้วกันผมมาซุปสีขาวนั่นเองทุกคน อ่ะ เงียบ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 อุ้ย ออกไป อุ้ยเดี๋ยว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 อะไรบ้าบ้าบ้า โอ้ย นี่ที่ดูดฝุ่นจะดูดฝุ่นอยู่พอดีเลย เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะฟังเสียง นะครับเสียงมันก็จะเบาหน่อยเพราะว่า ลดเสียง ไป นี่ครับทุกคนผมชอบมากๆเลยคือคือเราสามารถขี่เรือออกไปได้นั่นเองทุกคนนี่เลย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ย ลบที่ดูดฝุ่นออกไป อันนี้คืออะไรห่วงยาง ห่วงยาง ที่ตกปลาเดี๋ยวเราไปตกปลาก่อนนะ เดี๋ยวผมขอไปตกปลาก่อน อุ้ย ทุกคนผมมาตักปลาตรงนี้กันดีกว่า ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะ เอาไม่ตกไม่ต้อง ตกตรงนี้เลยกัน นี่ทุกคน ตบ เฮ้ยมาแล้วอี อี อีอี โอ้ได้ปลาแบบนี้มันหนึ่งตัว เออได้เอาอีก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  อ๋ออ๋ออ๋อ อี อีบอลลูนละโอ้ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยมาแล้ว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  โอ้ตัวเดิม ทางเขาก่อน ผมว่าเอา ให้เราเอาปลาไปทำอาหารดีกว่า ไปทุกคนเดี๋ยวเราเอาปลาไปทำอาหารได้ปลามาครบแล้ว นี่ครับทุกคนผมจะไหลบอกอันนี้คือสามารถขี่เรือออกไปได้เอ้ยผมบอกแล้วนี่นะเฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้ยังไม่ได้ดูเลยอะไรเนี้ยเต็ดโอ้ย เดี๋ยวไปออกเข้าตรงนี้ก็ได้ มีตรงนี้ตรงนี้ยังไม่ได้ดูเลย เฮ้ยมีอ่างให้แช่ด้วยโอ้โห ไปต่อนี่นี่ทางอะไร เดี๋ยวเราขี่เรือไปดีกว่า นี่ครับผมไปแล้ว ระวังชนหัวเรือปลากระเบน ระวังชนหัวเรือปลากระเบนนะครับ เห็นมัน โอ้ มันก็น่าได้สุดแอร์ไลน์ ฉันนะ ฮานาโตะ ตบไม่ได้ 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 เดี๋ยวผมค่อยตบแล้วกัน ขับเรือก่อน โอ้ยยืนยันอะไรเนี่ย โอ้โห ว้า อ้าวอ้าว แล้วบ้านเราอ่ะแล้วบ้านเรียนเราล่ะ โหมาโคตร โอ้โหมาโคตรไกล โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ผมกลับมาจากเรือแล้วทุกคนนี่ผมมาสร้าง บ้าน ไม่ไม่ไม่ ผมไม่ได้สร้างบ้านแบบนั้น โอเคครับทุกคนผมกลับมาจากบ้านตั้งแต่หลังเรือตั้งแต่เมื่อกี้แล้วทุกคนผมมาสร้างบ้านเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู นี่เราไปดูบ้านหลังธรรมดากันเลยดีกว่านี่ทุกคนเราแป๊บนึงนะเราแป๊บนึง ทำไมมันไม่ขึ้นมาวะ อะไรเนี่ย โอเคทุกคนมาแล้วแต่ว่ามันจะมันจะช้านิดหน่อยนะทุกคน ก็สามารถเป็นสีได้เหมือนกันนะโหนี่สวยนะ นี่ก็จะเป็นที่นั่งเล่นชิลๆนั่นเองทุกคน ขึ้นมา ตรงนี้เป็นที่ออกกำลังกาย
Just have a little drink, babe. Stay up and turn this night into something that stays.
โอ้โหอะไรเนี่ย เล่นเปียโนดีกว่า เดี๋ยวทุกคนฟังเสียงนะครับ นี่เรียบร้อยทุกคน ขึ้นมาชั้นบน โหชั้นบนที่มีที่วิ่งออกกำลังกายอีก เฮ้ยฉันออกกำลังกายดีกว่าโอ๊ยเหนื่อย นี่ออกกำลังกาย นี่ครับทุกคนออกกำลังกาย อุ้ยกล้องสองทางไกลกล้องสองทางไกล ไหนดูสิเพื่อนบ้านเรา แอบทิ้งขยะแถวนี้ไหม ไหนดูสิเพื่อนบ้านเราแอบทิ้งขยะแถวนี้ไหม ตรงนั้นอะไรอ่ะ มันเมฆนี่นะ เฮ้ย ลงลงเดี๋ยวกัน ลงปุ๊บ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ นี่ครับ จะจะ อะไรเนี่ย ลง รถย่า โอ้โห โอเคก็สำหรับคลิปนี้ ขอลาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย